วันนี้เราจะมาทดลองว่าสิ่งของไหนจะจมหรือสิ่งของไหน จะลอย ไหน อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีฟองน้ำช้อนพลาสติก ยางลบ ไม้บรรทัดเหล็ก ดินน้ำดินสอเอาดินน้ำมันเหรอ
ดินน้ำมันอยู่ไหน แล้วก็อะไรลูกบอล
ลูกบอล
น้ำตาลเรามาคาดเดาก่อน พยากรณ์ก่อน คาดเดาเหตุการณ์ว่า เอาใหม่นะ นี่น้ำตาลคะ เราจะมาอภิปรายกันก่อนว่าอันไหนจะลอยจะจม เริ่มที่อันแรกเราคิดก่อน เดี๋ยวเราค่อยทดลอง ลูกบอลพลาสติก เด็กๆคิดว่าจะจมหรือจะลอยคะ
จะลอย จะจม
น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือจะลอย
จะจม
จะจมก็วงกลมคำว่าจมลงไปค่ะ นั่นแหละค่ะ จออูมอจม
ว่าง
ทีนี้มาลองทดลอง พี่ติว
นั่นไงครับตัวไหนไม่รู้เนี่ยตัวไหนไม่รู้
เรามาทดลองค่ะ ทีนี้เรามาลองทดลองว่าลูกบอลเนี่ยจะจมหรือจะลอย ลอยหรือจมคะ
ลอย
ลอย อันนี้เขาเรียกว่าลอยนะเพทาย เพทายหยิบออก โอเค ลอย แสดงว่าสรุปแล้วมันก็คือลอยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ
ยางลบ
ต่อไปอะไรคะ
ยางลบ
ยางลบ น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือจะลอยคะ
จะลอย
จะลอย น้ำตาลก็ลองวงกลมไว้ โอเค เราลองทดลองค่ะ เฮ้ย ยางลบจมหรือลอย
จม
จมหรือลอย
จม
จม น้ำตาลวงกลมคำว่าจมลงไป โอเค ต่อไปช้อนสแตนเลส เด็กๆคิดว่า น้ำตาลคิดว่าช้อนสแตนเลสจมหรือลอย น้ำตาลวงกลมก่อนสิคะ
เออ ลอย
น้ำตาลคิดว่าลอย เรามาทดลองกันดู เพทายลองดู อันนี้ช้อนสแตนเลส อันนี้นะ พี่ติววาง เฮ้ย จมหรือลอย
จม
จม จม โอเค
ต่อไปช้อนพลาสติก
ต่อไปช้อนพลาสติก น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือลอย
ลอย
ลอย ไหนลองสิ ช้อนพลาสติกลอย เฮ้ย <laughs> เพทาย สรุปว่าช้อนพลาสติกลอยใช่ไหม ช้อนพลาสติกลอย
แล้วก็ไม้บรรทัดเหล็ก
ต่อไปค่ะ ไม้บรรทัดเหล็ก น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือจะลอย
จม
จมไหน ลองให้น้ำตาลทำดูซิว่าจะจมหรือจะลอยไม้บรรทัดเหล็ก น้ำตาลลองวางเลยค่ะ จม
จม
น้ำตาลตอบถูกแล้วทีนี้ น้ำตาลเขียนจมลงไปด้วยค่ะ
ต่อไปดินน้ำมัน
จม โอเค อันนี้ล่ะช้อนพลาสติกก็คือลอย เขียนตรงนี้ด้วย
ดินน้ำมัน
ลอย ที่เราทดลองไปแล้วเมื่อกี้ ต่อไปดินน้ำมัน น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือลอย น้ำตาลคิดว่าจะจมหรือลอย อ่ะวงกลมก่อน
จม
อ่ะจมวงกลมลงไปค่ะ จม น้ำตาลคิดว่าจะจม ดินน้ำมัน อุ้ยดินน้ำมันก้อนเล็กนิดเดียว <laughs> สรุปจมหรือลอย
จม
จม
หมดแล้วเหรอฟองน้ำล่ะ
โอเค ต่อไปแผ่นโฟม แผ่นโฟม น้ำตาล แผ่นโฟม น้ำตาลจะคิดว่าอะไรนะ ลอยเหรอคะ อ่ะ ไหน โฟมอยู่ไหน ลองไปทดลองดูสิ อ่ะ เอามาทดลองเลย เป็นไง ลอยไหม ลอย มาวงกลมเลยคำตอบได้แล้วว่าแผ่นโฟมนี่ค่ะ ลอย นี่ค่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ค่ะ โฟม ฟอโอมอโฟม ตรงนี้ค่ะ โอเค อันนั้นมันเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำน้ำตาลคิดว่าจะลอยเหรอ อ่ะ ไหนลองดูซิฟองน้ำ
ฟองน้ำอะไรผมคิดว่ามันคืออันนั้น
อ่ะ ไหนลองดูซิฟองน้ำ รอก่อนนะ รอก่อน สรุปฟองน้ำจมหรือลอย เพไทย
ลอย
ฟองน้ำจมหรือลอย
ลอยนิดนึง
จมหรือลอย
จม
จม
บอกว่าลอย
น้ำตาลต้องมาวงกลมคำว่า
ไม่น่าจ้า
น้ำตาลต้องมาวงกลมคำว่าจมค่ะ ตรงนี้นะ จอโอมอจม ลบออกด้วยตรงนี้ สรุปแล้วจม ฟองน้ำจม เพราะว่าฟองน้ำมันมีช่องว่างให้น้ำเข้าใช่ไหม มันก็เลยจม อะไรมาทดลองดูไหมคะว่าจะจมหรือลอย อยากทดลองอะไรอีกไหม เอาอะไรลองใส่ดูไหม ที่ยังไม่ได้ทดลองเมื่อกี้ อ๋ออยากเอาส้อม
แม่ผมอยากลองเอากรรไกรมาทดลองดู
อ่ะ ส้อมจมหรือลอย
จม
จม